สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 11 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ดารานักแสดงนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยนะครับซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแชร์ลูกโซ่ โดยแอบแฝงมาในรูปของธุรกิจขายตรงนะครับเจ้าตัวอยู่ในฐานะผู้บริหาร ด้านการประชาสัมพันธ์ปัจจุบันหลังถูกจองจำราว 3 เดือนได้พ้นข้อกล่าวหาโดยอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณมินพีชญาวัฒนามนตรีนะครับหรือบอสมินผู้มีส่วนเกี่ยวข้องใน The Icon Group นะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่ได้สร้างปัญหาให้กับสังคมในวงกว้าง เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณมินกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ 8 มกราคม 2568 คุณมินพีชญาหลังได้รับอิสรภาพโดยออกจากเรือนจำกล่าวว่าขอบคุณความยุติธรรมยืนยันที่ผ่านมาบริสุทธิ์ขอบคุณแฟนคลับที่ไม่เคยทอดทิ้งสำนักงานอัยการสูงสุดได้พิจารณาสำนวนคดีจากพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับ <coughs> มีความเห็นคำสั่งทางคดีสั่งฟ้องบริษัท The Icon Group นะครับโดยนายวรัตพลวรัตวรกุลหรือบอสพอล กรรมการผู้มีอำนาจเป็นผู้ต้องหาที่ 1 และพวกรวม 17 รายและสั่งไม่ฟ้องนายยุรนันท์ภมรมนตรีหรือบอสพอลหรือขออภัยฮะหรือบอสแซมนะครับและนางพีชยา นางสาวพีชยาวัฒนามนตรีหรือบอสมินนะครับ เมื่อ 15 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าดวงชะตาของคุณมินพีชญานั้น มีโอกาสติดคุกติดตารางนะครับแต่ทว่าปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายหลังจากเมษายน 2568 เป็นต้นไปเรียกได้ว่าถ้าถูกจองจำก็มีโอกาสได้รับการประกันตัวก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่คุณมินพีชญามีโอกาสได้รับการประกันตัวก่อนกำหนดตามที่วิเคราะห์ไว้อาจเป็นเพราะมีการสร้างกุศลให้กับเจ้าชะตาเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอสมินหรือมินพีชญานั้นเกิดวันที่ 28 เมษายน 2532 นะครับตรงกับวันศุกร์แรม 8 ค่ำเดือน 5 ปีมะเส็งอายุปัจจุบันคือ 35 ปี 8 เดือนกับ 12 วัน ย่าง 36 นะครับช่วงอายุ 35 ย่าง 36 เนี่ยคือราวเมษา 67 ถึงเมษา 68 อายุจรช่วงนี้นะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียรวมกันนะครับข้อดีที่ 1 ก็คือมัชฌิมามีความผันผวนนะครับ ไม่แน่นอนนะครับในเรื่องของการดำเนินชีวิต อุตสาหะไปกระทบพยะจะมีปัญหาหนักอกหนักใจในเรื่องของคดีความนะครับหินะเป็นกาลกินีในไปกระทบสุภะหมายถึงจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างหนักหน่วงและรุนแรงโอกาสติดคุกติดตารางหรือถูกจองจำก็ เป็นไปได้สูงและก็มีโอกาสได้รับการประกันตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในช่วงชะตาช่วงอายุ6ตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงต้นปี 2569 กัน ในช่วงอายุจรนะครับบริวารในทางทักษากระทบปุตตะอาจมีงานใหม่เข้ามาให้ทำนะครับสุภะเป็นสีในทางทักษาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหินะเป็นสีในทางทักษาเรื่องราวที่เกิดเกี่ยวกับความไม่เป็นมงคลอุปสรรคต่างๆจะได้รับการแก้ไขไปสู่แนวทางที่ดีนะครับแต่ในช่วงอายุจรนี้จะมีปัญหาค้างคาก็คือกัมมะเป็นกาลกินีในทางทักษาเรื่องงานยังถือว่ายังมีปัญหาอยู่เช่นเดียวกันนะครับโอกาสที่จะกลับมาสร้างชื่อเสียงให้เหมือนเดิมจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่สำคัญในช่วงอายุจรนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยดาวอังคารนั้นเป็นอายุในทางทักษากระทบภัยยะมีเกณฑ์ผ่าตัดหรือเลือดตกยางออกได้เช่นเดียวกันนะครับมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงต้นปี 2569 ในดวงชะตาของคุณมินพีชญาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ต้องถือว่ามีส่วนที่เป็นบวกและลบในเวลาเดียวกันโอกาสที่จะกลับมาสร้างชื่อเสียงเหมือนเดิมจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับที่น่าเป็นห่วงก็คือในช่วงของในเรื่องของสุขภาพนะครับมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดหรือเลือดตกยางออกได้นะครับในช่วงอายุจรนี้ก็แนะนำให้ทำบุญไหว้พระขอพรนะครับหรือหมั่นปฏิบัติธรรมนะครับจะทำให้อุปสรรคที่มีผ่านพ้นไปได้ และจะใช้เวลาอีกประมาณ1-3ขออภัยฮะ2-3 ปี จึงจะกลับมาสร้างชื่อเสียงได้ดังเดิม ผมอาจารย์ไก่นันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มากับทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง 2 ข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ 081-1599996 วันนี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับค่าบูชาครูก็ 1,000 บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า 400 คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม ในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ